น่าฉันฉัน มองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย ว้านี่เดี๋ยวกันนะมันคุยอีกแล้วเหรอโอ้ยเจ้ากระปีนี่มันหาตามหาเราตลอดเลยนะอเล็กไปไหนเนี่ย สั่งสั่งออกมาสั่งอเล็กสั่งสั่งอืม ในที่สุดฉันก็ได้ออกมาจากจมูกเหม็นๆของนายสักทีนะ เอาไหนพูดว่าอะไรนะไม่มีไม่มีไม่มี ว่าแต่ นายก็ ควรที่จะ ดูซิว่าใครมันอยู่ข้างๆเราอะ อะไรนะ ก็มันอยู่ข้างๆเราเนี่ยเจ้าผู้คุมคาปีอะ เราก็น่าจะติดอยู่ในคุกอยู่แล้วไม่ใช่หรอหันไปสิ เจ้ามนุษย์ มันนายไม่ใช่มนุษย์สิ นายเป็นเผาไหมครับ นายต้องชดใช้ เรา ฉันจะไม่ทำร้ายนายในคุกเพราะมันเป็นกฎระเบียบ แต่นายจะถูกขังอยู่ในคุกนี้ตลอดกาล แต่จนกว่าแต่ถ้านายมีเงินให้เราอ่ะหนึ่งหมื่นบาท นายจะถูกปลดปล่อยซึ่งนายจะถูกปล่อยจากคุกนี้แบบง่ายได้แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่นายคิดเอาไว้นะเพื่อน เพราะว่าเงินน่ะถ้าคุณอยากได้อ่ะหรือนายอยากได้อ่ะนายจะต้องทำการที่จะ ทำงานหาเงินในคุกนี้ซึ่งเงินอ่ะจะเป็นหน่วยที่ใช้ในคุกนี้เท่านั้น และนายอาจจะใช้บางส่วนอ่ะในการแบ่งเงินไปซื้อทำให้ นายอยู่สุขสบายขึ้นแต่มีกฎนะว่าห้ามอ่ะแบ่งเงินกัน เพราะฉะนั้นนายทั้งสองคนน่ะก็อยู่ก็นายก็ควรที่จะ ทำให้ มีเงินเยอะๆเถอะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้อวยอะไรนายมากหรอกเพราะนายก็เป็นแค่เจ้าหมูไมครับอยู่ดีแต่ว่าฉันก็จะไปแล้วนะเพราะว่าฉันก็เป็นตำรวจใหม่นั่นแหละบ๊ายบายนะเจ้าสหาย อะไร ฉันคิดว่าเราควรที่จะเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ ว่าแต่เราจะเก็บเงินกันยังไงล่ะ ฉันไม่เข้าใจนะว่าเราจะเก็บเงินยังไงเมื่อกี้ฉันนั่งหลับ แต่ฉันคิดว่า เราน่าจะ ต้องขุดดินไหมเพราะว่า มันมันมีป้ายอ่ะเนี่ยเนี่ยมันมีป้าย ตรงนู้น มันมีเขียนว่า มันมีมีเขียนภาษาหมูซึ่งมนุษย์ไม่สามารถแปลได้นะว่ามันเขียนว่าเราต้องตัดไม้ทำลายป่า เป็นการเป็นเนื้อหาของเขาที่เราจะได้เราจะต้องทำเพื่อให้เราได้เงินซึ่งเราก็จะอยู่สบายซึ่งที่ฉันฟังมาคร่าวๆนะแต่ว่าเราต้องไปก่อนเถอะเพราะตอนนี้เรา เราเสียเวลาไม่ได้เราต้องไปเลย โอเคไปกันเลย
แต่ว่าฉันก็คิดว่านายนายก็คิดถูกนะที่นายจะทำนะแต่ว่าฉันคิดว่าตอนนี้เราต้องเดินทางไปไปหาสถานที่ที่เราต้องทำก่อนนะแต่ว่า มันมีลิฟต์อยู่นี่เขาบอกว่ามีลิฟต์ โอ้นั่นมันอะไรอ่ะ ว้าว นั่นมันลิฟต์ไม่ใช่เหรออเล็กขึ้นลิฟต์มากับฉันเลย นายอยู่ด้านหลังนะฉันอยู่ด้านหน้าโอเค ติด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  ติดติด ตอนนี้ฉันไปบ้างนะ โอเค ตอนนี้ เราก็นั่งแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะหันไปหานายนะอเล็ก นายพร้อมแล้วใช่ไหมสามสองหนึ่ง เฮ้ยลิฟต์มันพังนี่ลิฟต์มันพัง หมูน้องหมูน้องหมูน้องหมู น้องหมู ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาอ่ะคือลิฟต์มันตกตรงนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงดีอ่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าเราเก็บหินก่อนก็ได้นะเราลองมาหาของ ที่ตกอยู่ตามที่นี่สิมันอาจจะมีของเก็บเขาบอกว่าเก็บอะไรก็ได้ที่ตกอยู่ตรงแถวภูเขานี้แล้วก็มาถึงภูเขาแล้วนี่แต่ว่าโซนนี้มันอันตรายนิดหน่อยนะเพราะเรามันจะตกง่ายแต่ว่าโซนที่เราจะไปอ่ะมันสูงกว่านี้ นู่นนู่นสูงกว่าอีก สูงกว่านี้อีกเออ ซึ่งโซน โซนนั้นอาจจะเป็นโซนที่ มันหามันหามันเป็นโซนที่วิวสวยมากแต่ว่าเราตกตรงเนี้ย ว่าแต่ มันมีของให้เก็บนี่ฉัน สัมผัสถึงสิ่งของที่เขาให้เก็บ ไม่เดี๋ยวก่อนนะ เสียงอะไรตกอ่ะ อืมนั่นมันของนี่ อืม สกิปแล้ววิ อีกอะอเล็ก เอาไปนะ สองหนึ่ง ฉันให้กับนายมันเข้าตัวนายแล้วมันเข้ากระเป๋านายแล้วเหรอ อืม โอเคเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะทำทำต่อไปนะโอเคไปแล้วแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนายสลับกล้องกับฉันนะเพราะว่าเราจะมีกล้องติดตัว เดี๋ยวสลับกล้องกับฉันนะ โอเคไหนฉันขอกล้องหน่อยหน่อย โอเค ตอนนี้ฉันสลับกล้องกับนายแล้วนะ footage นี่มันดีจริงๆ เราเก็บของได้ชิ้นหนึ่งแล้วนะน่าจะมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท ซึ่ง หนึ่งร้อยบาทมันน่าจะซื้อได้แค่เอออาหารหนึ่งอันนะซึ่งเราก็แบ่งกันเองอะแต่ว่าอีเดี๋ยวกันนะเขามีกฎห้ามแบ่งกันนี่ งั้นเราก็แค่ ก็แค่ อืม ก็น่าจะ แบ่ง แบ่งอาหารกันกินก็ได้นี่ในเมื่อเขาบอกว่าห้ามแบ่งเงินก็แบ่งอาหารกันกินก็ได้นี่ เพราะมันก็ไม่มีกฎห้ามแบ่งอาหารกันกิน Genius โอเค เดี๋ยวนายจะเดี๋ยวนายอ่ะจะกระโดดลงไปนะแต่ว่าฉันคิดว่ามันจะแรงเกินไปที่นายจะกระโดดลงไปได้ฉันน่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ฉันเนี่ยฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ ฉันสามารถดึงนายลงไปได้แล้วฉันจะไม่ได้รับ ความเจ็บจากการตกที่ไหนงั้นเดี๋ยวฉันตกไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะดึงนายขึ้นมา อเล็กนายนายเจ็บไหม ว้าย นายจะกังวลอะไรกันนะ ฉันไม่เจ็บหรอก นายหลับอยู่เหรอ ใช่ไงฉันหลับอยู่ โอ้ยนายรีบมาได้แล้ว ไหนนะ ไหนนะอุปกรณ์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 นี่ไง นายวิ่ โอ้ย นายแอะ โอ้กล้องเราพังเลยเพื่อนมันดำปิดปีเลย โอ้ โอ้ ฉันฉันขอกล้องก่อน โอ เค นายพร้อมนะ เราจะไปขายกันแล้วนะซึ่งขายมันน่าจะมีร้านค้าอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยพูดที่หลังมาไปกันเลยนี่เราก็เราก็น่าจะได้แล้วนะนายก็ นายถือนายยังเก็บอันนี้ไว้ใช่ไหมเพราะว่าฉันก็เป็นหมูอยู่อะ เออฉันเป็นหมูอยู่คือเมื่อกี้เราสลับกล้องกันเพราะว่าเรากลัวท่านผู้ชมจะงงนะก็เลยใส่แคปชั่นเอาไว้นะว่าตอนนี้เราดูมุมมองของใครนะ นั่น เรียกเรียกเข้ามาจ้าเรียกเข้ามาจ้า เรามาขายอะไรกันได้นะใครพูดอ่ะ อืม เอ๊ะอ๋อนั่นมันพ่อค้าคาบิบาร่าก็ว่าอยู่ว่ามันอยู่ไหนแล้วพ่อค้า นายเรียกฉันว่ามันเหรอไม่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 เรียกอะไรเลย อย่าโกหกนะครับน้องๆ โอเค เราก็น่าจะไปกันเลยนะ แต่ว่าร้านค้ามันมันเรายืนได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นนายยืนรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าฉันอะจะไปฉันจะไปขายของให้เขางั้นนายก็ยืนรอไปก่อนนะโอเค เก็บเก็บเนี่ย เอีย ฉันหอบก่อนนะ อืม อ่ะนายทำนายทำของตกก่อน ฉันทำที่ที่ไหนโอ้ย นายทำตกตรงไหนนะ
อ๋อนี่ไง นี่ไงได้มาแล้ว เฮ้ย นายเป็นใครนายมาทำอะไรตรงนี้ นายเป็นใครนายมาทำอะไรตรงนี้ เอิมฉันก็แค่จะ ฉันก็แค่ จะมา จะมาขายของเฉยๆอ่ะ เนี่ย ฉันคิดว่าอันนายต้องขายของถ้านายขายของแล้วไหนนะของวางบนโต๊ะฉันเลย เนี่ยฉันจะขายสิ่งนี้ อ่ะ มันมูลค่า มันมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแต่วันนี้ไม่มี discount นายก็เลยได้ประมาณสองร้อยบาท นายสามารถซื้อได้หลายอย่างเลย แต่ว่าขอบคุณที่ขายของนะนี่ก็คือเงินของคุณ มารับเลยโอเค นายมีเงินแล้วนะ งั้นนายก็ไปเลยเพื่ออเล็กอเล็กเราได้เงินแล้วเราได้เงินแล้วอเล็ก เล็ก ใช่ใช่เราได้เงินแล้วเราจะรวยแน่เลยแล้ววันนี้มันมีมันมีโปรโมชั่นด้วยเราได้ลดเราได้บวกขึ้นหนึ่งร้อยบาทเนี่ย แล้วเราไปแบ่งเบอร์เกอร์กันกินนะเพราะมันตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่า อันนี้อเล็กพูดนะแต่ว่า ฉันคิดว่าการที่จะซื้อเบอร์เกอร์มันแพงเกินไปแล้วควรมันแล้วมันแพงแล้วมันกินได้แค่สองอันเท่านั้นฉันคิดว่านายควรที่จะเอาของที่ประหยัดกว่านี้เพราะมันก็เป็นอาหารเหมือนกันไม่ใช่หรอนายก็สามารถที่จะกินมันได้เหมือนกันก็อิ่มเท่ากันแต่มันต่างกันแค่รสชาติแต่มันก็คืออาหารมันพออยากเราได้อีกอย่างหนึ่งนะถ้านายกินพวกเนี้ยมันจะทำให้นายเนี่ยอ้วนหรือว่าบวมนั่นเองซึ่งการที่นายเป็นอย่างนี้อ่ะมันไม่ดีเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะซื้อของราคาถูกก็แล้วกันโอเคดีมาก แต่ว่าร้านค้าไปไหนเนี่ยเราไม่รู้ทางอะไรสักอย่างเลย ช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันพาไปเองเพราะว่าคาปี้เขาให้เขาให้แผนที่ฉันมาเดี๋ยวเขาอาจจะดูเขาฉันอาจจะรู้ก็ได้นะ โอเคไปก่อนนะ ฉันจะ ทำแบบนี้ไปตลอดแหละโอเคแล้วนายเดินตามฉันมาเลยนะโอเค